สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ teacher ขอเสนอเมนู เกี๊ยวน้ำ โดยเชฟศร คำโตๆเน้นๆเลยจ้า เกี๊ยวหมู บอก how to ขั้นตอนการทำ เกี๊ยวก่อนนะคะ ก็ไปซื้อหมูสับมาเนาะ หมูสับเสร็จก็เอาหมูมาหมักนะคะ ใส่ อะไรนะ น้ำตาล น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาว อะไรนะ พริกไทย น้ำปลา แล้วก็ซอสนะคะ หมักแล้วก็ห่อเกี๊ยวนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนเนาะ พักไว้ก่อน มาดูที่น้ำซุปกันนะคะ ก็จะมี โครงไก่ค่ะ กระดูกหมูนะคะ ใส่รวมกันไปเลยจ้ะ จากนั้นก็ ใส่หัวไชเท้านะคะ ปรุงน้ำซุปด้วยน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสนะคะ ไม่ใส่ชูรสแล้วก็รสดีเลย <laughs> นะ ผงปรุงรสไม่มี แล้วก็เส้นนะคะ ฮัลโหล เป็นเส้นจากอันนี้ ซื้อจากโลตัสนะคะ บะหมี่หยกอบแห้งตรา เมดากิ อร่อยถูกใจ มีไว้ติดบ้าน ชิมสิคะเกี๊ยวอร่อยไหม ร้อนๆเลยจ้า เส้นก็จะลวกแป๊บเดียวเองนะ โอเค ตามค่ะ โอเค กิน บ๊ายบาย ขอบคุณเชฟศรนะคะวันนี้ อร่อยมาก <laughs> เราใช้ถั่วงอกเลยนะ ถั่วงอกสด บ๊ายบาย